ตอนนี้เพื่อนๆดูหน้าผมนะครับ เหงื่อไหลเต็มไปหมดเลย
Wow.
ดูครับเหงื่อเต็มหน้าเลยครับ เผ็ดมาก อืม โอ้เหงื่อไหลเลย เพราะมันเผ็ดเผ็ดจริงๆ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผม กินข้าวเที่ยงด้วยกันครับ ไหนลองชิมซุป มันเหมือนซุปหน่อไม้นะ แต่บ้านผมมันจะทำอีกแบบนึงอันนี้เขาเรียกห่อหมกนะแต่เขาทำสไตล์นี้เขาไม่ได้ห่อเป็นเลยใส่ใบตอง กินกินคล้ายๆซุปหน่อไม้ แต่ละที่ทำไม่เหมือนกันเนาะ นึกอยากกินอะไรเผ็ดๆ พริกแกงกบชิ้น คำโตๆ สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะ ผมก็ไม่ได้กินบ่อย นานกิน กินบ่อยมันดีเผ็ดแสบท้อง เผ็ดเผ็ด ซีซาดเลย นี่จะกินกับน้ำซุปร้อนๆนะอื้อหือ อ่า เผ็ด เผ็ดมากขอบอก หูอื้อเลย น้อย ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยครับ ถ้าหยุดนี่ถ้าหยุดกินนี่คือเผ็ดมากเลย ดูปากผมเนี่ยแดงเลย ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็กินไม่ได้นะครับ คือเผ็ด เผ็ดมาก ของร้านอาหารป่าเขาจะทำเผ็ดนี้แหละ มันเป็นของคาวเนาะ เครื่องเทศเขาจะเยอะ ดูเหงื่อผมดิครับเหงื่อออกเลย ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย ร้อนท้องว่าไป ดูก็หั่นชิ้นหนึ่ง บางคนก็ชอบกินเป็นกบสับเนาะ เหงื่อแตกเลย แต่ผมชอบเป็นชิ้นนี้ ถ้ากินสับแล้วมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไงไม่รู้ เผ็ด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  โอ้โหเหงื่อท่วมเลย ไม่ไหว โอ้ยเผ็ด พักหน่อย เอาเลย อ่ะลุยต่อ สังเกตจากอืมดูเหงื่อครับเหงื่อ อ่ะ อ่ะ เหงื่อไหลละ โอ้ย มันต้องกินให้หมดครับ ตั้งหนึ่งร้อยบาทจะได้ของ ใครชอบเมนูนี้ครับ เผ็ดๆเนี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไม่ไหวครับดูเหงื่อเต็มหน้าเลย ดูดิ ยังอีกเยอะเลย ไปก่อนไปก่อน ไม่ไหวแล้ว